เอาละครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงครับห้างสรรพสินค้าที่เปิดใหม่ล่าสุดณตอนนี้นั่นคือ Terminal ยี่สิบเอ็ด เอาละครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง Terminal ยี่สิบเอ็ด สาขาพระราม สาม แล้วครับ เปิดใหม่สดๆ วันนี้นะครับ เราเดินทางมากับเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับผมนะรถของเรานะฮะอาจจะดูเป็นรถที่ดูใหญ่แต่บอกเลยครับว่าขับขี่ในเมืองสะดวกสบายมากๆครับ และที่สำคัญครับวันนี้นะฮะเราเอาเจ้ารถคันนี้มาท่องเที่ยวกับเราด้วยกับห้างใหม่แห่งนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมเองเนี่ยอดใจแทบจะไม่ไหวละตื่นเต้นกับห้างใหม่มากๆ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าห้างครับผม เอาละครับและแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Terminal ยี่สิบเอ็ด สาขาพระราม สาม แล้วนะครับผมวันนี้เป็นวันเปิดห้างวันแรกเลยครับผมเราจะได้เห็นว่าโอ้โหวันนี้ผู้คนคลาคล่ำกันมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับและคอนเซปต์ของ Terminal ยี่สิบเอ็ด สาขาพระราม สาม นี้นั่นก็คือแหล่งท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมารวมกันอยู่ที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอ้โหดูสิครับคนเยอะมากๆเลยทีเดียวผมนี่ตื่นเต้นเอามากๆเลยฮะตอนนี้งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม
เปิดบริการที่ชั้นสองนะคะ
ดูฮะดูการตกแต่ง โอ้โหคุณพระคุณเจ้าช่วย วันนี้ก็มีดนตรีสดด้วยนะครับ โหมีดนตรีการแสดงดนตรีตรงนี้นะ รู้สึกตอนนี้เราจะอยู่โซนอังกฤษนะครับดูธงสหราชอาณาจักรฮะ แขวนแบบนี้ครับตกแต่งแล้วก็เป็นเหมือนแบบตกแต่งแบบสวนสไตล์อังกฤษฮะสวยมากเลยทีเดียว พร้อมกับร้านค้าและช็อปต่างๆเยอะแยะมากมายเลยฮะตอนนี้ นี่ ร้านค้าต่างๆเสื้อผ้าแบรนด์เนม นี่คุณดูตรงพื้นถนนนะคุณดูตรงพื้นถนนนะฮะ นี่ ยังกับมาเที่ยวอังกฤษเนี่ยเหมือนอยู่ลอนดอนเลยนะเออเข้าท่า นะเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวแต่ละโซนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไปนะในแต่ละชั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆฮะแล้วลองดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ชั้นใต้ดินก็จะเหมือนเป็นแบบว่า นี่ขายเป็นโซนอาหารเป็นอะไรต่างๆ โอ้นี่มีรถโฟล์กมีอะไรด้วย สวยมากเลยอ่ะ โหเปิดวันแรกคนเยอะมากเลยคุณผู้ชมทุกคนฮะ โอ้ เหมือนจะเป็นอิตาลีนะ เอาละครับตอนนี้เราขึ้นมานะครับจากชั้น G เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่อิตาลีแล้วฮะตอนนี้เราจะเห็นเรือตรงนี้นะครับเรือเนี่ยจะเป็นเหมือนการจำลองคลองเวนิสครับมาอยู่ที่นี่ นะฮะ นี่ฮะก็สามารถลงไปถ่ายภาพกันได้นะครับตอนนี้ก็จะมีคนรอคิวถ่ายภาพกันอยู่พอสมควรเนาะ นี่สวยงามมากเลยครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับเนี่ยเห็นไหมนี่เขาลงไปถ่ายรูปกันใครที่มาที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับขึ้นมาที่ชั้นสองนะฮะนอกจากจะมีร้านอาหารนะให้เลือกรับประทานกันเยอะแยะแล้วเนี่ยนะครับยังมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับเป็นบรรยากาศของคลองเวนิสประเทศอิตาลีเนาะนะฮะก็จะมีเรือนะครับมีพนักงานพายไม่รู้เขาเมื่อยไหมเห็นเขายืนทั้งวันเลยนะ เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันต่อนะครับ นี่แต่ยังมีอีกหลายชั้นนะที่เราจะต้องไปเดินดูกันเนาะแล้วก็ร้านอาหารจะอยู่ชั้นนี้ซะส่วนใหญ่นะฮะเท่าที่เราเดินเข้ามานะครับ เยอะแยะมากมายเลย นี่ฮะดูสถาปัตยกรรมเขาครับนี่นี่ดูมุมมุมนี้มุมนี้เนี่ยถ่ายรูปสวยนะเนี่ย ดูดูดู โห สุดยอด สถาปัตยกรรมแบบเวนิสครับอิตาลีชัดๆมีคนถ่ายรูป นี่เนี่ยผมมาทางนี้หน่อยดีกว่าสะพานอะไรสักอย่าง <laughs> อุ้ยคุณ นี่มุมถ่ายรูป มาอย่าลืมนะชั้นสองนี่มุมถ่ายรูปนะนี่ เจ๋งไปเลยอ่ะ โอ้โห เท่เท่เท่ ชั้นแรกเป็นอังกฤษชั้นสองเป็นอิตาลีแล้วชั้นต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าโอเคชั้นต่อไปต่อจากอิตาลีก็เป็นฝรั่งเศสโอ้โห ฝรั่งเศสนี่เขาจะออกเป็นแนวแบบสไตล์แบบเป็น festival นิดๆนะฮะคือคือเหมือนเป็นแบบนิทรรศการเทศกาลอะไรต่างๆโอ้โหแบบดูตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะไม่ผิดคอนเซปต์เขาเลยนะ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ ศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยวจากทั่วโลกฮะนี่เดี๋ยวเราไปโซนนี้กันครับ นี่ เขาจะมีมุมถ่ายภาพสวยๆ เฮ้ยด้านนอกเขามีอะไรอ่ะ ไปดูด้านนอกกันก่อนดีกว่าปะ อ๋อเหมือนจะเป็นลานกิจกรรมคุณผู้ชมวันนี้ในวันที่มีการเปิดนะครับ ในส่วนของนะครับห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด สาขาพระราม 3นะครับเป็นวันแรกวันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีนะครับเนี่ยดูดิ แฟนคลับเขามาจองที่แล้วผมว่าน่าจะมีศิลปินใครมาสักคนแน่ๆและที่สำคัญครับผมอยากจะพาตามมาตรงนี้ครับ จุดไฮไลท์ครับความสวยงามของ ห้างสรรพสินค้านะครับห้างสรรพสินค้าที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีอยู่แค่ไม่กี่ห้างในประเทศไทยและนี่คือหนึ่งในนั้นครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่า วิวริมแม่น้ำเป็นอย่างไรกันบ้าง เลยครับ นี่ นี่ครับลองดูนะฮะลองดู นี่ สุดยอด สุดยอดคุณผู้ชม นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดของความสวยงาม นะฮะส่วนใครจะเดินทางมาที่ห้างนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีท่าน้ำด้วยนะด้านล่างเดินทางกันมาได้ นะฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนนะครับฝรั่งเศสอยู่เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสะพานข้ามนะครับไประหว่างสองวิงนะฮะแต่จริงๆก็คืออยู่ในส่วนเดียวกันนะฮะ นะก็ลองดูครับมันจะเป็นเหมือนแบบบรรยากาศเดินข้ามสะพานสวยๆนะ นี่ แล้วก็เราเองก็จะสามารถนะครับนะ ดูวิวตรงนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสวยงามมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันครับไปลุย นี่ครับก็จะมีของขายนะครับ นะมีแบบว่าเป็นพวกร้านค้าเหมือนอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับ นี่ฮะดูการตกแต่งของเขาครับนี่ฮะจะมีป้ายติดว่าปารีสนะครับ ปารีสนะคะที่นี่นะฮะปารีสไม่ใช่ปารีสมณฑลนะครับ <laughs> ปารีสจริงๆเนาะ ก็ยังเป็นยังคงเป็นโซนร้านอาหารอยู่ครับก็จะมี ร้านอาหารที่เป็นร้านชื่อดังนะครับของ นะครับหลายๆที่นะฮะแล้วก็เป็นแบรนด์ของต่างประเทศที่มาเปิดแฟรนไชส์ในบ้านเราด้วยนะครับ ไปลุยโซนข้างบนดีกว่า โอเคตอนนี้เราอยู่ที่โซนนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะฮะเราจะเห็นเลยว่ามีเสาโทเรอิด้วยนี่สำคัญเลยผมชอบมากเลยตรงนี้ครับมา นี่นี่ใครสายคีบนะใครสายชอบเสี่ยงดวงนะมาลุยกันได้นะนี่มีตู้กาชาปองด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้าง ครับ อ๋อโอเคได้ครับ นี่ฮะกาชาปอง ดาบพิฆาตอสูรมี มาถึงญี่ปุ่นแล้วเราต้องจีบสาวญี่ปุ่นกันสักนิดนึงฮะนะครับ ไฮ こんにちは ฮัลโหลเฮ้ ไม่คุยกับผมด้วย ยิงแหละ สู้สาวไทยไม่ได้สักคนอะ ก็จะเป็นโซน ไอ ที นะฮะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประเทศแห่งเทคโนโลยี นะครับ ก็เหมือนโซน ไอ ที จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ชั้นนี้ ซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วใครที่กำลังตามหา PlayStation ห้า อยู่นะครับ ใครจองมาแล้วมันยังไม่ได้สักที เนี่ยฮะ ด้านหลังผมมีของเลย นี่ นี่มีคอลเลกชัน FIFA สองพันยี่สิบสาม ด้วย มี คอลเลกชันของ Horizon ด้วยนะครับผมโหเยอะแยะมากมาย มาเลือกดูกันได้นะ มาที่นี่ ผมว่าแจ๋วอะแจ๋วแจ๋วบอกเลยคำเดียวว่าแจ๋ว โอ้โหดูฮะแค่ขนาดทางออกจากลิฟต์นี่ยังแบบยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะครับบรรยากาศเหมือนการจำลองสถานีรถไฟที่ประเทศญี่ปุ่นครับและที่สำคัญ ตรงนี้นี่เป็นไงดูเขาเก็บงานเก็บรายละเอียดครับ เป็นฝาท่อครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นเลยจะมีการตกแต่งอย่างสวยงามอันนี้เป็นรถไฟชินคันเซ็นเนาะรถไฟความเร็วสูงนะครับมีเจ้าหมาน้อยนะครับหมาจิ้งจอกนะครับหมาจิ้งจอกเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีตำนานในเรื่องของการที่ นะครับเขาเรียกว่าเป็นตำนานเกี่ยวกับเรื่องของตำนานสุนัขจิ้งจอกมีแปลงเป็นคนด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูครับโซนนี้หมาเต็มไปหมดเลย อ่าแล้วโซนนี้ฮะเป็นโซนที่อยู่บนนะฮะด้านบนสุดละของ Terminal Twenty-One นี่ครับไฮไลท์ ดูวิวก่อนนะฮะ นี่ เอาง่ายๆครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนของ food court ครับมีอาหารนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นะฮะ ผู้คนหนาแน่นครับผู้คนเยอะเนาะมีโอ้โหดูดีแต่ละอย่างข้าวต้มแปลงนามขาหมูบางรัก นะฮะอะไรต่างๆที่เป็นที่มีชื่อเสียงของกรุงเทพนะครับก็จะมาอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญครับโซน Pier ยี่สิบเอ็ดนะครับหรือว่า ท่าเรือยี่สิบเอ็ดนะของ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ยังมีในส่วนของโซนโรงหนังโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของสวนสนุกของเด็กๆนะครับนั่นก็คือนะครับ Harborland นะฮะ เด็กๆน่าจะชอบมากเนาะนี่ก็คือซ้ายมือ Harborland ครับสวนสนุกเล็กๆนะฮะ ว้าว สุดยอดมากเลยอ่ะดูโซนโรงหนังดิ สุดยอด โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆครับที่นี่นะฮะ อุ้ยห้องน้ำเขาสวยอ่ะเดี๋ยวผมขอลองไปดูซะหน่อยสิห้องน้ำเขาเป็นไงบ้าง หิวอะ <laughs> ว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อ มันก็อดไม่ได้นะ ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปครับก็ นะฮะเป็นโอ้โหมีทั้งของกินของใช้ของที่อยากได้ครบหมดทุกอย่างนะครับผมอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับนะรถคันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาเราเดินทางกลับครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่คนน่าจะเลิกงานกันนะแต่ไม่เป็นไรครับสบายๆครับรถคันนี้นะครับขับขี่กันนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่นะครับโชว์รูมของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวที่สำคัญครับเดี๋ยวผมเองนะฮะนะจะต้องนะครับนะสั่งสตาร์ทรถคันนี้รอไว้ก่อนเลยแล้วกันเนาะนะครับนะก็ไม่อยากให้แบบว่าคนที่ตามมาด้วยต้องรอนะครับผมนะฮะ โอเค สักครู่นะฮะ เดี๋ยวเขาตามมาแล้วเดี๋ยวเขาจะบ่น ว่าทำไมรถเรามันร้อนอย่างนี้ ไง โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าครับไปลุยครับ